เน้น
มาวันนี้ก็จะ มากินโชว์
สวัสดีค่ะ
ข้าวเหนียวกินได้ทุกอย่างกินอะไรก็เข้ากันทุกอย่างวันนี้จะมากิน แกงหน่อไม้ที่ได้ทำเองนะใส่หมูสามชั้นซึ่งเคี่ยวเป็นเวลานานมาก3 วัน 3 คืนคนไม่มีฟันก็ยังกินได้
น่าจะบูดแล้ว
เหลือแต่เหงือกก็ยังกินได้ชิมโชว์แล้วกัน ก็จะมีใส่ฟัก ฟักทอง ใส่บวบ ผักชะอมนะแล้วก็มีเห็ดหูหนู อันนี้คือปลอดสารพิษทุกอย่าง อันนี้หาซื้อจากตลาดสด เทศบาลเรานี่เองแล้วก็มาทำเองปรุงเองกินเองชอบแบบไหน
พอดีไปเดินตลาดเจอคุณยายแก่แก่แล้วนั่งขายหน่อไม้ มีทั้งหมดอยู่4กองแกบอกว่าขายกองละ20 บาท ก็เลยบอกว่าเหมาทั้งหมดเลยค่ะแกเลยว่าจะลดให้70 บาทแกบอกไม่ต้องลดเอาไปเลยค่ะคุณยายแกรีบยกมือไหว้ใหญ่เลย
ไม่น่าละอาหารมื้อนี้ถึงอร่อยเป็นพิเศษ นอกจากทำด้วยฝีมือแล้วยังทำด้วยจิตใจ
อร่อยเพราะคนช่วยทำ อร่อยเพราะคนหั่นเห็ดหูหนู อร่อยเพราะคนหั่นหมู
นัวมาก
อร่อยเพราะเป็นที่รักทำ
จ้า
ตอนนี้เป็นข้าวน่าจะมื้อแรกของวัน ใช่ไหมคะกี่โมงแล้วเนี่ยสักบ่าย
ได้แล้ว
3แล้วข้าวเช้า
ข้าวเช้าวันนี้ทำกิจกรรม
วันนี้เป็นวันเกิดแม่ด้วย
เยอะมาก
เราได้ไปสั่งทำ photo cake ขนาด3 ปอนด์นะคะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่กัน เมนูตอนเย็นเราจะทำอะไรกินคะ
น่าจะเป็น
แทนแทนแทน
พ่อ request ผัดผักรวมมิตร
แล้วอะไรอีก
เอากินหมูเกาหลีดีไหม
นี่ค่ะ
ต้องกินเค็ม กินแค่คนในครอบครัวในบ้าน ช่วงนี้อุ้ยหมูเด้งหมูเด้ง ช่วงนี้ห้ามพบปะชุมนุมสังสรรค์ อยู่บ้านห่างไกลโควิด
หลังจากกักตัวครบ100
มา
วันแล้ว เมนูหลังจากกักตัวครบ100 วัน
กักตัวเองครบ100 วันแล้ว
แสดงว่ามีคนเห็นบุญหาย
เยี่ยม อาหารดูพริกโดดนะ แกงเองนะเนี่ยมีครบทุกอย่าง โปรตีน นี่เลย คาร์โบไฮเดรตเนี่ยน้ำซุปนะน้ำซุปทำมาจากข้าวเหนียว เขาเรียกว่าข้าวหมาเราข้าว
เขาเบื่อเขาเบื่อ
สารข้าวเบื่อใช่ไหม
เขาเบื่อเขาเบื่อเขาเรียกเขาเบื่อ
เห็นไหมจะเป็นเม็ดๆอยู่ เอาข้าวสารไปแช่น้ำแล้วก็มาตำ
เพิ่มความเข้มข้น
เพิ่มความนี่ไง คล้ายๆแป้งข้าวโพดเพิ่มความหนืด อันนี้ทำแบบธรรมชาติเลย ปู่ย่าตายายสอนมาทำอย่างนี้มันจะอร่อยมาก มีพริกโดดด้วย เพิ่มความแซ่บเข้าไปอีก แค่คิดก็สยิวแล้ว
สยิวกับพริกโดด
สยิวกับพริกโดด เห็นไหม เห็นไหม พริกโดด อื้อหือ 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 ว่ะ แซ่บ ว้าว เราก็จะเผ็ดนะคะ เราก็จะอันอื่นที่ไม่ใช่พริกมากินละ พอเราเผ็ดเราก็กินอันอื่นเจือจางลงไปก่อน อร่อย หมูสามชั้นแบบนิ่มมาก ละลาย สูตรนี้นะ โห กินจนแบบไม่เหลือแล้วอ่ะ ขอเป็นคำสุดท้ายแล้วกัน ที่มันจะเข้มข้นมาก หลังจากอัดอั้นมานาน ไม่ได้กินสักที คำนี้สุดยอดมาก อื้อหือ อื้อหือ หมด อร่อย เยี่ยม I love it สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมากินอะไร เดี๋ยวติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยฮะ แซ่บมาก เผ็ด เราต้องกินผักอื่นเข้าช่วยเสริมให้มันเจือจางและมีประโยชน์